สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสายสมรบุญอาจ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เริ่มบรรจุครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน
ด้วยความรักและห่วง
2530 รวมอายุราชการ
ห่วงใย ดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
36 ปีนี้ค่ะ คติประจำใจ
ไม่ได้หวังเงินทอง
หากตั้งใจจริงทุกสิ่งไม่ยาก
ไม่ต้องการสิ่งไหน
ก็อยากจะฝากให้
ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความ
ลูกๆน้องๆทุกคนว่า เรามีหน้าที่สอนตั้งใจสอน
จะเป็นเหมือนสะพาน
อย่างเต็มความสามารถ
ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
นะคะ คือ จุดประสงค์คืออยากให้นักเรียน
นี่คือความตั้งใจ
เราเป็นคนดี
ของ
คนเก่ง เราจะต้องทำงานอย่างเต็มที่
โลกใบนี้กว้างใหญ่
นะคะ
มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
ตั้งแต่โรงเรียนเรา เข้ามาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนี้นะคะ
ตั้งใจ
รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนต่างๆแล้วก็หอประชุม
ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา
ทุกสิ่งทุกอย่าง นักเรียนเรา
ความรู้
ได้รับความอนุเคราะห์จาก
ไปคดโกงใคร
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
จงใช้
แล้วก็พนักงานทุกๆท่านก็ขอขอบคุณมา
ชีวิตบนความดี งาม
ในณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
ลูกศิษย์ อยากจะฝากถึงนักเรียนทุกคนว่า
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา
เวลาเรียนให้ตั้งใจเรียน นะคะให้รู้หน้าที่
เจ้าคงคิดคงบ่น
ของตัวเองว่าเวลาอยู่โรงเรียนเราเป็นนักเรียนหน้าที่ของนักเรียนก็คือตั้งใจเรียนอยู่บ้านหน้าที่ของลูกอยู่บ้านก็ช่วยแม่
ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน แล้วช่วยประหยัด ไม่ว่าจะเป็นการ เล่นโทรศัพท์อะไรก็ให้รู้จักเวลา ไม่อยากให้นักเรียนติดเกมมากเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม